ทักทายนะครับ พี่น้องชาวท่าราชนะครับ พี่น้องชาวอำชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ขอบคุณคณะเจ้าภาพเนาะครับเนาะ ป๋าเมีย ป๋าเมียมาเลยบ่
ครับผมพี่น้อง
เจ้าสิป๋าเพื่อสันผัวนั่นน่ะ
สวัสดีครับผม
คนละครึ่งทางเนาะ เจ้าป๋าข่อยกับป๋ามาพ้อกัน
ทนายห้วยราชครับ รายงานตัวครับผม
สิป๋าจังไหนครับผม
ช็อตที่สองพี่น้อง อีกมุมหนึ่งครับผม นี่
ป๋ามา
บ้าน
บ่ได้ป๋า
หนองบัวกองครับผม บึงพะไล
ยังโสดอยู่ใด
แกงสนามนางครับ โคราชครับผม เมื่อกี้ขึ้นนี่
บ่มีรถก็ไปเอากับเอื้อย บ่มีบ้านก็เอากับเอื้อยเนาะ
สองช็อตครับผม
บ่มีลูกมาเอากับผมนะครับเด้อ
คิดว่านะ ถ้าได้หลายกว่านั้น เพราะว่าทั้งหมดเพิ่นสิว่าง เพิ่นสิตั้งหากครับผม อาจสิสามช็อตพี่น้อง คันถ่ายทันนะ พี่น้องจะได้เห็นหลายๆ ช็อตครับผม ติดตามครับผมพี่น้อง โอ้ย ว่ามันเอาบุญครับบุญ บุญน่ะ บุญน่ะ ว่าเอาบุญครับผมมื้อนี้ ม่วนๆ ครับผม กับปลาหลายๆ ครับ จังน้อยนี่ปลาดิ้นนี่ครับ เสียงเพลงขึ้นนี่ ติดตามครับผม
ความอุกใจทวีกัน ฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในมือคนกินเหล้าเมาแล้วก็ก่อน กินบ่ฮู้บ่ฮ้องมันเสียแป้งผู้เพิ่นขาย ผู้สาวตายบ้านก็บ่เสียดายสำเหล้าเฮียเด้อ
น้อง เบิ่งครับผม ดนตรีเพิ่นขึ้น เบิ่งปลามันดิ้นครับ ก่อนสิม่วนกันครับผมพี่น้อง ก่อนสิเดือดครับ เนี่ย เบิ่ง เอาให้เบิ่งครับผมนี่ ปลามันเดือดใส่ดนตรีครับผม นี่ มันแท้ครับผม มื้อนี้มันแท้ครับผม โอ้ย อีกบ่โดน เพราะว่าเก็บตังค์มานอนอยู่นี่ เพิ่นปลุกให้ไปจ่ายค่าหนองครับผม ตั้งตี 5 พุ้นครับ สิลงแต่เช้ากันครับผมพี่น้อง เอา ติดตามครับผม ติดตาม ปลากำลังเดือดใส่เพลงครับผม ครับผมพี่น้อง
เดินไปแถวแรกเลย
ได้เวลาแล้วครับ จับสลากได้เสื้อได้เบอร์กันแล้วครับผม นี่เริ่มลงมากันแล้วครับ เบิ่งเอาครับผม นี่เริ่มลงมาแล้ว
เห็นบ่
เสื้อมื้อนี้สีงามขนาด สีแบบเขียว เขียวใบตองครับผม สีงามขนาดเลยครับ เสื้อมื้อนี้
หาระยะให้นั่นดีๆ ครับผม
2,000 บัตร 2,000 ครับผม โอ้ย ลม
โอ้ย เดี๋ยวไปก็จะ
ลมมาครับผมพี่น้อง
เสียกับพ่อเสีย ในเขต
บ้านหนองบัวกองครับ
ผมว่าก็สิมีบ่นี่
ตำบลบึงพะไลครับ อำเภอแก่งสนามนาง โคราชครับผม
ตาบุตรีเอ้ย อยู่ไสเนาะ
มา มา ต้องรีรอหยังหลายครับผม ต้องรีรอลีลาครับ โอ้ย ลมบ่ลมมาล่ะ ผู้อยู่ต้านลมสิยากแน่ครับผม เอา โอ้ย สีเสื้อครับผม เอา นับ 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 อยากให้นับครับผม สิได้เบิ่งว่ามีของใหญ่บ่ ติดตามครับ
ถึงสามครับ มีการมีไล่ครับ พร้อมหน้าเพียงตากันดีครับมื้อนี้ ขอให้พี่น้องสุขกันมานะครับเนาะ
เสียงเพลงดังมากขนาดครับทางพุ้น แต่ว่าเป็นเพลงบ่แม่นมาสเตอร์ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวครับ
เพลงเพิ่นเป็นเพลง
บ้านกำลังห่างแห
แสดงสดอยู่ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ผมเปิดแบบนั้นให้ครับผมพี่น้อง
พร้อมกันนะครับ เอาภาพสวยๆ
นับยัง นับยัง
หนึ่ง สอง
เอา จวด พี่น้อง จวด ลืมบึมบั่มครับ รอครับผมพี่น้อง รอ
เอ้า เป็นไงทางไหน
รอบ่ลืมบึมบั่มครับผม
ส่งเสียงนะครับ ส่งเสียงนะ
เป็นจังใดครับ ตามพี่น้อง เซียนสู้ยกขึ้นมาก่อนครับ ปลานิลครับผม แต่ว่าตัวใหญ่นะครับผม ปลานิลตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง เสียงฮ้อง เสียงฮ้อง เสียงโห่ เสียงกองเชียร์ฮ้องครับผม กองเชียร์แบบฮ้องแฮงครับ
เต็มเหอาญะ
ติดตามครับผม เอา เจ้านี่ได้ยังบ่ ห่วย ฟ้าวติ
นี่
มีฟ้าวเนาะบัดนี้เนาะ ว่าจังใดครับ งุ้มทางนี้ครับผม ดึงหยังขึ้นบ่ นี่กำลังสู้อยู่นี่ครับผม กำลังสู้กันอยู่นี่ครับ เอา ดิ้นครับผม ดิ้น ของใหญ่ มีของใหญ่ อึบ เอ้ย เอ้ย โอ้ ยังบ่ใหญ่ปานใดครับนี่ ประมาณ 10 กว่าโลครับ ยัง ตัวนี้ยังน้อยอยู่ครับผมพี่น้อง
ครับผม
ยังน้อยอยู่ครับเซียนสู้เด้อครับ
นะครับเด้อปลาพง
ของใหญ่บ่ครับผม ดึงขึ้นมา
กิโลละ
โอ้ย ของใหญ่ครับผม
10 บาทครับผม ปลาพง
ของใหญ่
ครับผม
ปลานิลใหญ่ครับผมพี่น้อง
ขายครับ แล้วรับ
เซียนสู้ผมได้ปลานิลใหญ่ครับผม ถือว่าใหญ่ ใหญ่คือกันครับ เพราะว่าก่อนลง ทางผู้จัดเพิ่นประกาศมาว่ามีปลานิลเฒ่าครับผมพี่น้อง พู้นนะ เบิ่งเอาครับ ดึงขึ้นปลานิลเฒ่าครับผม บ่อนี่แม่นสิเป็นปลานิลแต่กับปลานิลเฒ่าครับ เพิ่นบอกว่ามีปลานิลเฒ่า พี่น้องฟังเอาเลยครับผม ปลานิลสิแบบโบราณ เพิ่นบอกว่าปลานิลโบราณครับ <laughs> เฒ่าแฮงตัวครับ โบราณครับผม รุ่นปู่ย่าสังกะสีพุ้นแหล้ว พุ้นแหล้ว เห็นบ่ ยกขึ้นครับผมพี่น้อง รุ่นปู่ย่าสังกะสีพุ้นครับผม ปลานิลพี่น้อง 2 โลกว่าครับผม เอาไม้ดูเซียน เซียนสู้ผมครับผมพี่น้อง ดึงมา
เอาปลาบึก
ดึงมาครับผม ปลานิลแม่ใหญ่ แม่ละ 2 โล 2 โลครับ อื้อหือ หนึ่งแต้ม ปลานิลแม่ใหญ่หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม เอา อยากเห็นของใหญ่ครับผมพี่น้อง ของใหญ่เพิ่นว่ามีปลาบึกครับผม เมื่อกี้ได้ไปแล้ว เห็นไปแล้วครับ
แบบนั้นแหละครับ
หนึ่ง โอ้ เพิ่นกำลังดึงขึ้นครับผม เอา เอา ดิ้นแล้วครับ ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วครับผม ดิ้นแล้ว โอ้ย เอา เอา ใหญ่ครับผม ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ เจ้าอย่ามายืนบังได้ไหมล่ะ <laughs> ขึ้นมาบังพอดีครับผม อุ้ย ลากขึ้นไปครับผม ลากขึ้นไป ลากขึ้นไป อื้อหือ บังกับพ้องนั่น <laughs> โอ้ เพิ่นมาบังครับผมพี่น้อง <laughs> บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวใหม่ก็ได้ครับผม มา จวด ตาอ้วน จวด จวด เซียนอ้วน ห่วย เซียนอ้วนคือยาวัน ยอมๆ ครับผม เซียนอ้วนแหม คือบ่หว่านแบบเต็มที่เนี่ย มาจังไดครับ ฟัง ฟัง มีลุ้นอีกครับผมนี่ ทำท่าสิมีลุ้นอีกครับ มีลุ้นอีกครับผม นี่กำลังลากขึ้นไป ว่าจังได ลากขึ้นอีหลีครับผมนี่ นี่ อุ้ย บักใหญ่ บักใหญ่ พี่น้อง บักใหญ่ พุ้นลากขึ้นแล้วพุ้น โอ้ สุดยอดเลยครับผม สุดยอด เอา ยาวต่อครับผม ยาวต่อ นี่เพิ่นหมานครับ ดึงขึ้นไปข้างบนครับผมพี่น้อง มา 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 ทางใดสิเอาขึ้นในโชว์อีกครับผม อยากเห็นนี่ นี่เบิ่งเอาครับผมนี่ มุดลงใต้แพครับผม ของใหญ่มุดลงใต้แพ พุ้นน่ะดิ้น เห็นบ่หางดิ้น เอาจังใด เอาจังใดครับผม ลงใต้แพครับผม คันลงใต้แพก็สิยากครับ เพราะว่ามันไปพันใส่กับสายไอ้
โอ้พูดทางปลาบึกจังได
ทุ่นครับผมนี่ต้องลงไปปลดครับผมต้องลงไปปลดตามมัน
ไปขึ้นไปอยู่แถวแรกอยู่นะครับล่ะ
เอาจังใด ของใหญ่ครับผมพี่น้องของใหญ่
พอแถวแรกกันสอง
เอาจังใดครับผม
สามแถวแรกอะน้ำอาจจะ ลึกน้อยๆหนึ่งนะครับมอง
มันมุด อ้อมยังไงเขาต้องปลดไปน้ำครับ
ที่เฮ็ดเรือสีวิธีแน่เพราะว่าน้ำมันลึกครับ
ปลาก็เฮ็ดบาปคนครับผมพี่น้อง มุดลงไปมันมุดไต่แพครับผม
ตัวนี้แล้วครับนี่
พันอ้อมสายทุ่นนี่แหละ
ที่หมองเก้าครับแถวแรกมันลึกแน่
พูดน่ะเห็นหางแวบๆนะครับ
ดึงไปกับโค้ครับน่ะ
เห็นหางแวบๆครับผม
ขึ้นแล้วครับโดดลงแพแล้ว
เอามัดเลยครับผม เพิ่นจัดการมัดไปทั้งนั้นเลย เลยบ่ได้เห็นเลยครับบ่ได้เอามาเบิ่งบางปีเลยบาดนี้ เอาบ่เป็นหยังครับผมเบิ่งเจ้าอื่นต่อ
ดูแลสร้างเลยครับ
พูน พูนพูนดึงขึ้นแล้วครับผมนั่งหมุนพูนเห็นบ่ครับผม
ยังที่ก็ดึงแต่ปลานิ้นเผาครับปลานิ้นโบราณครับ
เอาซอยกันครับผมผู้ไอ้ปลานิ่นกับพ่อปลานิ่นทั้งนี้ ทั้งบุญ ปลาใหญ่ครับผมนี่กำลังดึงขึ้นมัดอยู่นี่ครับผม เอา อุ้ยของใหญ่ครับผมพี่น้องห้องแซวซ่าอยู่ครับผมทายน้ำมาท่านพูน
ไปวางไปแถวเลยครับ
พูนทั้งหมุนกระไดกำลังมัดไว้เอา ว่าจังไหนเซียนสู้ หันมาเซียนสู้นะครับผมอยู่ใกล้ๆนี่มีของใหญ่โชว์บ่ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาเซียนสู้ดึงขึ้นมา อยากพ่อครับผมของไงอยากพ่ออืด อืด
ครับ
อืด
ผู้ใดมีตาสังไงนะครับเนาะเพราะว่า
ใหญ่คือกัน ใหญ่คือเก่าครับผม
ทาง
ป่านิ่นใหญ่ครับ
เจ้าของบ่อเพิ่นสิซื้อปลาบึกขึ้นนะครับขอซอยกันนะครับเอาไปตังให้เราแน่
<laughs> เซียนสู้ผมได้ป่านิ่นใหญ่ครับผมพี่น้อง เอามันมานครับพี่น้องมันมานเอาไหมเอาไหมเซียนสู้เอาไหมดู
เรา
แก้ตัวไหมครับผมบาทนี่เอา
เอ้ยเรายืนอยู่ฟังบน ลงแพ
มีบ่ของใหญ่
ปลาคอใหญ่
ดึงขึ้นมาอีกครับผมใหญ่คือเก่าครับผมพี่น้อง
สองตัว ปลาคอสองตัวปลานิ้นสองตัว
ปลานิ่นใหญ่ครับผม สองรอบสามรอบแล้วเด้อปลานิ่นใหญ่นี่เซียนสู้ <laughs> มา ปลาครับผมปลา อุ้ยนี่ปลานิ่นใหญ่บ้านพี่น้องนี่
ปลา
ปาดพี่น้องปลานิ่นใหญ่ของใหญ่ครับผมปาด โอ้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  เบิ่งเอาครับ นี่โอ้ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเราบ่ขึ้นเพียนะหมูหมันนี่ดีนี่
ไปทางไหน ขึ้นแพครับผม
ห้าวขึ้นเพียซี่ละ
พูดขึ้นแพครับเบิ่งเพิ่นลากอีกครับผม ขึ้นแพไปเบิ่งเพิ่นจะลากขึ้นอีกครับผมถ้าเบิ่งว่าสิจังไดครับ รุ่นพี่น้องรุ่น มาของใหญ่ครับผมของใหญ่ เฮารุ่นของใหญ่ <laughs> ปุ่นก็เยาห้องเที่ยวใจตั้งบุญครับผมอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ
ครับผม
ดึงมาป๋า
ที่ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับว่า
ป๋าดึงมาป๋า
ตอนนี้ไปมาแล้วครับสำหรับ ทางคือ พอทางหน้าว่าที่ไปไหนปลาบึกกับบ่ได้ดึง
เรียนสู้ครับผมว่าจังไดสู้ป๋าได้บ่
ฟังหนึ่งบ่ได้ดึง ง่ายแล้วครับฟังหนึ่งง่ายแล้วครับมันมีกระพงนะครับดูฝั่งนี้
อืด อืดอากลากบ่ครับผมบึ้ม เอาอีกแล้วครับผมได้ของไงคือป่านิ่นอีกแล้วเชิญสู้ผม
ผู้ใดอยากมาก็ง่ายนะครับง่ายมาเลย
<laughs> อยู่ข้างในเขาเจ้าได้ของใหญ่นะครับ
เสียเวลาการ
แต่ว่าผมเชียร์อยู่ฝั่งครับผม
เสียเวลาวานครับ
เชียร์ให้ได้ของใหญ่ ใหญ่คือกันครับผม ปลานิล ก็บัก 2 โลครึ่งครับพี่น้อง
ระยะกันเอา ว่า
ปลานิลเนี่ย โอ้ ปลานิลเฒ่าอีหลี ปลานิลโบราณเพิ่นบอก เพิ่นบอกว่าปลานิลโบราณครับผม
มันจะเป็นการเอาเปรียบกันครับ
เอาไหมดูเซียนชู
เอาเปรียบปลา
เชียร์อยู่นี่แหละครับ เชียร์จนกว่าจะได้ของใหญ่ครับผม เพราะว่าทางอื่นเขาเจ้าได้ครับผม แน่ <laughs> โอ้ย ว่างเปล่าครับผม เซียนชูผมว่างเปล่าว่างหันครับผม แหแดงเฮากับถืกอยู่ตัวหนึ่งมั้งเมื่อกี้นี่ครับ วุ่นตาอ้วนครับผม ยึกยึกกับหยังวุ่นตาอ้วนนั่น ถืกหยังตาอ้วน กำลังหมุนเอาปลานิลครับผม คันแม่นบ่แม่นของใหญ่ครับผม มา เอา ลากลงไปแพบัดนี้ โอ้ย ลากไปไกลโพดครับผม มาเบิ่งดิ เอามา มาเบิ่งของป๋าครับ กำลังลากขึ้นแพครับผม อากลากบ่ครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มอากลากครับผม โอ้ย โอ้ย พี่น้อง อากลาก อากลากครับผม บึ้ม โอ้ย ดึงบ่ไหวครับ ถึงกับดึงบ่ไหวครับผม
ตาย ตาย ตาย
ปลานิลครับพี่น้อง เบิ่งเอา
แล้วบ่ปากบ่ตี
เบิ่งเอาครับผม ปลานิลแม่ละ 2 โล 2 โลครับ ปลานิลเฒ่า ปลานิลโบราณครับผม แม่นหยังทางนั้น ลงมาดึงหยังครับ ของใหญ่บ่ หุย หุย พี่น้อง น่าลุ้น น่าลุ้นครับผม น่าลุ้น ลากหยังขึ้นไป ลากหยังขึ้นไปครับผม เอา ล่มก็ได้ เอา เอา ลากครับผม ลากขึ้นไป น่าจะเป็นของใหญ่ครับผม บึ้มบ่
เอามาเด้อ
บึ้มบ่ครับผม บึ้มบ่ครับพี่น้อง รอเบิ่งครับผม บึ้ม โอ้ย ลุ้นเป็นลุ้นครับผมตอนนี้
ปลาขึ้นมาถึง
ลุ้นให้ได้เพิ่นได้ของใหญ่ครับผม สายไอ้แหตึงดิ้นครับผม ดิ้น ดิ้น ของใหญ่อีหลีครับผม ปล่อยลง ปล่อยลงครับผม เอาลงไป ลงไปเบิ่งดู ใหญ่ส่ำใดครับ ระวังนะครับ ระวัง ระวัง ระวังครับผม คันลงไปหาต้องระวังครับ ใหญ่ครับผมพี่น้อง ใหญ่ ลงไปมัดหางครับผม เอา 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 อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่ จับได้ไปหางนั่น เอา เอา จับไม่ได้ เรียบร้อยครับผม ก็จับหางได้ ลากขึ้นไปแล้วครับผม ของใหญ่ครับผมพี่น้อง โอ้ พ้อจนได้ครับนี่ ยิงได้ครับพี่น้องครับผม มีจนได้ครับผม ของใหญ่ครับ
เอาน้ำเลิกกันยังถืกอยู่ครับ น้ำเลิกอะ
เอา จัดไปครับผม ได้แล้วของใหญ่นั่น
พออีว่า
ปลาบึกใหญ่ครับผม มีแต่ไซส์ 50 โลขึ้นครับผม ส่วนปลานิลก็มีแต่ปลานิลโบราณครับ พี่ดึงขึ้นครับผม อากลากครับผม ปลานิล ปาดโตโว้ พี่น้อง
สิบ่มี
แหนี่แหม
ที่หนึ่ง ที่สอง
ปลานิล ปลาตะเพียนครับผม ปลาตะเพียนแม่ละโลครับ พุ้น ทางพุ้น เบิ่งพุ้น ทางพุ้นกำลังลากขึ้นครับ อากลากดิ้นบึ้ม บึ้ม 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 นี่บ่แม่นปลาใหญ่นี่ ปลาบึกนะครับ แต่ว่าเป็นปลานิลใหญ่ครับผม โอ้ ถืกหลายตัวนั้น เอาวางไหนอยู่ใกล้นี่ บึ้มบ่ครับ บึ้มบ่ครับผม ใส ใส โอ้ย มาเบิ่งใกล้ๆ ครับ ว่างั้นเพิ่นยืนบังครับผม บึ้ม นี่ นี่ครับผม นิลใหญ่ นิลใหญ่ บึ้ม บึ้ม บางเจ้าก็สิถ่ายนำบ่ทันครับ เขาเจ้าบังแน่ บังแน่ ตัดออกหนี เพื่อให้ไม่เห็นผู้ใดอยู่ชัดๆ พี่น้อง นี่คือจังซี่ บึ้มบึ้มเลยครับ ลากมาอีกแล้ว มีบึ้มนำก้นบ่ครับผม
ประมาณ
เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง
ถึง 40 นะครับ ตัวนี้
เบิ่งครับผม โอ้ ใต้ศาลานั่นน่าสิมีผู้ไปเอาเนาะ แน่นอนครับผม น่าสิมีปลานะครับ อุ้ย เพิ่นลากมาพี่น้อง เอา ลากมา ลากมา นี่ปลดมันแล้วอยู่เจ้านี่ เออ เฮ้อ เฮ้อ อุ้ย พี่น้องเบิ่งเอา แม่ปลานิล แม่ปลานิลเบิ่งเอา อุ้ย เอาผู้ใด เซียนชูนี่ <laughs> พี่น้องแม่นบ่ เฮ้ย เบิ่งบ่ชัดครับผม พี่ ของใหญ่มัดไว้แล้วครับ อยู่ฝั่งทางนี้ครับผม มัดของใหญ่ไว้แล้วพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งดิ้นครับผม เบิ่งดิ้น เออ มัดอ้างกันแล้วครับผม เบิ่งมันดิ้นครับผม อื้อ อื้อ งัดโชว์เลยครับผม ผูกไว้โชว์เลยครับ ง่วงง่าง ง่วงง่างอยู่นั่นครับผม เอา ปล่อยไว้ครับผม มาติดตามปลาเฒ่าปลาโบราณต่อครับ ดึงมา สา อุ้ย ดิ้น ดิ้นครับผม ปลาโบราณครับ ปลาโบราณ พี่น้อง เอาขึ้นมาครับผม อุ้ย อ่อนซ้อนครับผม มีแต่แม่ใหญ่ๆ ครับ 2 โลครึ่งถึง 3 โลครึ่งครับผม ทางพุ้นก็จะเอาไปชั่งนี่ 3 โล 7 ครับ เบิ่งเอาดิ้นอยู่ครับ อุ้ย สุดยอด สุดยอด มาลุ้นแต่ของเฒ่านี่ครับผม ปลานิลโบราณครับ <laughs> มันเฒ่าครับผมพี่น้อง มีแต่ปู่ย่าสังกะสีครับผม ว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ก็บ่แม่นครับ ตายายก็บ่แม่นครับ ปู่ย่าสังกะสีไปทั้งหมดครับผม ทวดมันครับผมพี่น้อง ทวดปลานิลครับ มา มา ลากขึ้นมาครับผม ลากขึ้นมา ขึ้นมา บึ้มบ่ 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 บึ้ม บึ้ม อุ้ย อ่อนซ้อนครับ อันผู้ลากก็ลากซ่าซ่าครับผม ใจเย็น เอ้ย ปลานิลโบราณอีกแล้ว บึ้ม บึ้ม โอ้ย พี่น้อง ขนาดตัวเดียวนั่นนี่ยังดิ้นแฮงปานนี้ครับผม เอา เข้าไปอีหลีบาดนี่ <laughs> เข้าไปเอาปลาอยู่ใต้ศาลาครับผม อุ้ย คักเป็นคัก เบิ่งเอาครับผม ทางนู้น ใต้ศาลาพี่น้อง ใต้ศาลาเบิ่งเอา โอ้ย เข้าไปคุ้มเอาเลยครับผม
5 โล 4 ขีดครับผม
เออ
โอ้ครับ หักหางออกก่อนนะ
เบิ่ง เบิ่ง จับโซ่บ่ แขนบ่เป็นหยังล่ะครับ อยู่ใต้ศาลานั่น แขนบ่เป็นหยัง
มันปลาบึกขึ้นฝั่งนี้พอ
เอากระสังไปตั้งใส่เอาเลยครับ อยู่ในใต้ศาลาครับผม มันหนีเข้าไป
จะมันเป็นไร เอาฟังครับ ฟังเลยนะเจ้า
คุ้มเลยแหละครับ ถ้าเข้าไปนั่นคุ้มเลยครับผม ปุ่นมันดิ้นครับ
บอกแล้ว
ปลาดิ้นครับผม ปลาโบราณครับ ปลานิลเฒ่าพี่น้อง
ยังครับ ยัง
เพิ่งเคยเห็นปลานิลเฒ่า อุ้ย เพิ่นได้ปลาค่อบ่ครับ ผมว่าปลาช่อนนะเมื่อกี้นี่
สังเกตเบิ่งสิเป็นปลาบึกตัวนี้
ปลาช่อนครับผมพี่น้อง ปลาช่อน เบิ่ง เบิ่ง แม่นอีหลีครับผม อุ้ย ปลาค่อตัวบักใหญ่เลย ดิ้น อุ้ย โอ้ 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 อุ้ย พูดนะ เอาอีกแล้วครับผม ปลาค่ออีกแล้ว พี่น้อง ปลาค่ออีกแล้ว อุ้ย หมานปลาค่อครับผมอยู่ในนั้น เบิ่ง เบิ่งครับผม ปลาค่อ โอ้ย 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 ดิ้นครับผม ดิ้น ดิ้นน้ำตาสิหลุดครับผม มือขนาดนี้แหละบ่มีหลุดครับผมพี่น้อง เอาไปเรื่อยๆครับ เอาจนพอใจพุ่นครับผม อยู่ใต้ศาลาน่ะ เหมาไปเลย เหมาไปเลยครับผม ให้เหมาไปเลยครับผม เอา มีอีกบ่ มีอีกบ่ครับผม ม้วนแล้ว ม้วนแล้วครับผม มีบ่ ม้วนขึ้นมา ม้วน ม้วน เบิดครับผมพี่น้อง พี่ มาเบิ่งผลงานปลาค่อครับ นี่ เอาออกมาให้เบิ่งครับผม ทางนี้มีปลาค่อหลายครับผม เบิ่งเอา เอาลากมา ปลานิลโบราณอีกแล้วครับผม <laughs> โอ้ย ปลานิลเฒ่าครับ ปลานิลโบราณครับผมพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นพาเอิ้นนะครับ เพิ่นบอกว่าปลานิลโบราณครับ เบิ่งเอา โบราณบ่โบราณเบิ่งเอา 2 โลกว่า 3 โลครับ
ครับผม แต่ไข่มันนี่ข่อย
เจอปลานิลโบราณครับผมพี่น้อง
แต่ว่าไข่มัน
ปลานิลเฒ่า
กินแต่ไข่
มีแต่บักใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยครับ ปลานิลสุดยอดเลยครับผม
ปลายี่สกนะครับ ถ้าใครได้ต้องการจะขาย
เอา ปลดไปครับผม มาพี่น้อง สิพามาติดตามทั้งข้างในต่อมา ให้เพิ่นปลดไป ให้เพิ่นเก็บไปครับ พี่ เอาโยนหยังขึ้นมาบาดนี้ โอ้ย เจ้าเก่าตัวนี้ โอ้ย
ผู้ใดคือ
ปลาค่อบาดนี้ ได้ปลาค่อครับผม
มีสิทธิ์ได้กินเนี่ยปลา
โอ้ ปลาค่อครับ เมื่อกี้นี่ อุ้ย พี่น้องเบิ่งเจ้านี่ เบิ่งเจ้านี่ เบิ่งปลานิลเฒ่า ปลานิลโบราณ เบิ่งเอาครับผมนี่ เบิ่งเอาครับพี่น้อง ปลานิลโบราณ เอา เอา ปากไปใส่แพครับผม
ขาดดากคนในเนื้อกันนี้ไผ
อุ้ย เอาขึ้นแพครับพี่น้อง โอ้ เอาไปมัดใส่แพครับผม เมื่อกี้เพิ่นละ หว่านอยู่ฝั่งครับ บาดนี้เอาไปใส่แพครับผม เบิ่ง ลากไปใส่แพเฉยเลย เอา ได้หลายนะครับ เจ้านี่ได้หลายแล้ว มา เซียนชูครับผม เซียนชูย้ายหม่อง ติดตามเซียนชูย้ายหม่องครับ สิยกขึ้นมา สิมีบึ้มบั้มบ่ครับผม คือซ่าแท้ล่ะ ยก ยก แม่นบ่ แม่นเซียนชูผมบ่ครับ ผมว่าแม่นนะ มัดหัวผมแดงๆ อันหัวแดงๆ นี่ครับ
เนาะ ตัวเทียถือหัวมันนี่
เอาเสื้อสีแดงมัดหัวนี่แม่นคักๆ ครับผม ยกขึ้นมา โอ้ย พี่น้องครับผม ปลานิลโบราณเต้นดงเดงดงเดงเลย โอ้ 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 คันบ่แม่นก็ขอโทษขออภัยนะครับผม ผมจำได้ว่าเพิ่นมัดหัวสีแดงครับ
50 โล
<laughs> ขอโทษขออภัยครับผม คันบ่แม่น คันจำผิด อย่าว่ากันครับ อุ้ย ทั้งพี้อุ้มปลาค่อขึ้นมาอีกแล้ว อุ้มปลาค่อขึ้นมาอีกแล้วครับผม โอ้ย เบิ่งเอาครับ หมานปลาค่อครับผมนี่ โอ้ เป็นกิโลครับผม เป็นกิโลครับผมพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่งคักๆ ครับ ลุ้นครับผม <laughs> ลุ้นมันดิ้น <laughs> ดิ้นมาหลุดมือ <laughs> โอ้ย ก่อนเนี่ยมันบ่มีสิทธิ์ดิ้นหรอกครับผม เอา อย่าลงไป โอ้ ใส่กระสอบครับพี่น้อง พี่เบิ่งหยังมันน่ะ <laughs> แน่
ก็ยังขึ้น
ลังสิไปถ่ายผู้อื่นครับผม
เรื่อยๆครับ
กวาดขึ้นมาอีกแล้วนี่ คนละตัวนะครับ อย่าคิดว่าเป็นตัวเดียวกันกับเมื่อกี้เด้อ คนละตัวครับผมพี่น้อง นี่กวาดมาใหม่อีกแล้วตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับผม กวาดมาใหม่อีกแล้ว อย่าคิดว่าเป็นตัวเดียวกันกับเมื่อกี้ครับ คนละตัวครับผม <laughs> อุ้ย หมานปลาค่ออีหลีครับ เอาขึ้นไปใส่ไว้ โอ้ย สุดยอดเลยครับ เอาพี่น้องครับผม เครื่องโทรศัพท์ก็ฮ้อนแล้ว ก็สิขอจบคลิปครับพี่น้อง เดี๋ยวจบคลิปนำปลาตัวนี้เลยครับ ติดตามครับผมพี่น้อง มา ขึ้นไปครับผม เดี๋ยวไปจบคลิปนำปลาตัวนี้เลยครับ ว่าเพิ่นชั่งได้จักกิโลกิโลครับผมพี่น้อง ขอจบคลิปครับ เพราะว่าเครื่องฮ้อนครับผมพี่น้อง ติดตามครับผม
แต่พอได้ชิมได้กินกันอยู่ครับ
ขึ้นไปใส่ตาชั่งเลยครับผม
สังเกตเบิ่งนี่ ได้เบิ่งกันแน่ทุกคนครับ
มา
ดีใจครับ
เดี๋ยวไปติดตามว่าจักกิโลครับ แล้วก็จบคลิปนำปลาตัวนี้เลยครับผมพี่น้อง
ต่อหน้าก็
เพิ่นกำลังชั่ง ติดตามครับผม
ประมาณนี้
ครับผมพี่น้อง นี่เพิ่นก็ได้อยู่หางหนึ่ง แต่ว่าบ่ใหญ่ บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
บ่เอาตัวใหญ่ไป
โอ้ บ่ตัวใหญ่ บ่ตัวใหญ่ครับผม มา เอา มาเบิ่งปลาครับผมพี่น้อง สิจบคลิปครับ แบตนี่เขาเจ้าว่าเดี๋ยวขึ้นมานะครับนี่ พี่น้อง เฮามีหลายช็อตให้เบิ่งอยู่ครับผม พี่ทางนี้เอาขึ้นมาชั่งแล้วครับ บ่รู้ว่าจักกิโลครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งครับ ป๊าด ตัวนี้ จักโลครับนี่ 57 พี่น้อง พี่น้อง ตัวนี้ 57 ว่าซั่น ป๊าด เอาจังใด ไปจังใด มาจังใดบ้าน เอากลับบ้านนี่ จะเอากลับบ้านบ่ หรือจะขาย
รับซื้อครับ
อ๋อ นี่มาซื้อบ่ พี่น้องเพิ่นมารับซื้อนะครับ อันนี้ 57 โลครับผม ป๊าด บักใหญ่ บักใหญ่ครับผม พี่น้อง บักใหญ่เบิ่งเอา อู้ อู้ โอ้ย อยู่พี้อีก จักโลครับสองตัวนี้
50 กว่าครับ
50 กว่าหมดเลย
ครับ 50 กว่า 55 ขึ้น
พี่น้อง เบิ่งเอาครับผม เอา พี่น้องครับผม เอาซ้ำนี่ครับผม พี่น้อง พอม่วนๆ มันๆ กันครับผม ติดตามครับ เขาเจ้ากำลังล่ออีกกันบ่ ล่ออีกบ่นี่ เพิ่นล่ออีกอยู่เด้ครับผมพี่น้อง แต่ผมจะจบคลิปครับผม ติดตามครับ ม่วนๆ มันๆ กันครับผมพี่น้อง บ้านหนองบัว บัวกวางครับ บึงพะไล แก่งสนามนางครับผม โคราชบ้านเฮาครับผมพี่น้อง ติดตามครับผม สวัสดีครับผม ขอจบคลิปบุญ อันตัวน้อยเพิ่นบ่ค่อยอยากเข้ากล้อง เพิ่นว่ามันตัวน้อยครับ <laughs> นี่ของใหญ่เฮา ติดตามครับผม
หน้าดำนะ